อ่านะครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับเป็นคู่นอกรายการจีบเหลี่ยมตีกันนั่งงานอีกคู่หนึ่งนะครับ ฝั่งหันหลังมานะครับใส่เสื้อเบอร์เก้านะครับป๋าดลนะครับป๋าดลโชคชัยสี่นะครับจับคู่กับ จับคู่กับ ป๋าลิงลมดอนเมืองนะครับฝั่งนู้นเป็นภูกรนะครับจับคู่กับป๋าตีนะค่ายผักหวานนะครับ ทักทายคุณธีรเดชเนียมหนองตูนนะครับนายฉัดแก้วสิงห์มาศด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามได้รับชมในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาในค่ำคืนวันเสาร์นะครับ จัดการแข่งขันโดยโปรโมเตอร์ฟูออริจินอลกับเทพโยพร้อมนายสนามอาจารย์กุดพุทธบูชานะครับ สนามดีย่านฝั่งธนทบุรีนะครับเป็นสนามมีหลังคานะครับเราไม่ต้องกลัวมีฟ้ามีฝนนะครับคืนนี้อยู่กันยาวๆจนฟ้าสางครับมีหลายคู่ในรายการ มีประมาณ เจ็ดแปด คู่นะครับที่ลงรายการไว้นะครับ คู่นี้เป็นนอกรายการนะครับจีบเหลี่ยมเตะกันหน้างานก่อนนะครับ อ่านะครับ อ่าครับเฮียเล็กคาแคร์เจ้าของค่ายสาธุประดิษฐ์สามสิบปีหลวงพี่ป้างเจ้าเหลือตะกร้อปีศาจ เจ้าแม็กลามินทาก็มาถึงแล้วนะครับ พร้อมเจ้าเล็กคาราบาว โมงมาเอาเรียบร้อย ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับใครอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญนะครับเรา มาชมกีฬาตะกร้อพื้นบ้านนะครับ ในสายชิงเงินรางวัลณสนามพุทธบูชาสามสิบเก้า ทักทายเจ้าสนองกันปุยด้วยนะครับหรือเจ้าเจ๊กโอภาสี เอาเปิดเอายกเอาป๋าตีว่าไงมงมาเรียบร้อยไหมยังอยู่เอายกป๋าดนป๋าดนมงยอด เรียบร้อย เปิดเอายกขึ้นไปป๋าโดนเอายกล้นป๋าตีเปิดป๋าตีมงมาข้างหลังลิงลมเปิดหนึ่งยกเข้าไปป๋าโดนมงเข้าไปป๋าตีเปิดผู้กองยกป๋าตีมงมาเรียบร้อย โอ้โห หนึ่งต่อสี่นะครับเอาเติมมาป๋าลิงลมเปิดเอายกเอาเสียโดนมงเรียบร้อย ดูตะกร้อดีกว่าดูแมนยู นอนน้อยแต่นอนนานเอาเอามงมาป๋าลบเปิดป๋าโดนว่าไงเอาเรียบร้อย ผู้เดียวผมเลื่อนนะครับอ้าวทักเจ้าเจ๊กน้อยโอภาสีนะครับบอกว่าเลื่อนนะครับ เอาเปิดเอาเรียบร้อยครับป่าลิงลมแตกโอ้โห เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอายกล้นเปิด ยกป๋าตีว่าไงมงมาใส่เน็ตโอ้โหมงไม่ข้าม โอ้ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้านะครับ ผู้ในรายการยังไม่เตะนะครับรอสักครู่นะครับ อันนี้เป็นออเดอร์เป็นน้ำจิ้มนะครับนู่นนะครับเจ้าเทพโยกับเทิดไปคุยกันแล้วครับแพ้ให้แก่หลวงพี่ป้างกับเจ้าเหลือแล้วก็ปีศาจ เอายกเข้าไปเอาโอ้โหยกเข้าปากก็โดนครับป๋าลิงลม ทักทายพี่สิมห่อทองเลยนะครับพี่สิมคนดีโปรโมเตอร์สนามรามอินทราสี่สิบ หรือสนามนวลจันทร์อารีนาแห่งใหม่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งช่วงมกราปีหน้านะครับ อ่านะครับอย่าลืมนะครับปีหน้าเรามีนัดกันที่สนามรามอินทราสี่สิบอีกสนามหนึ่งเอาเปิดเอายกป๋าดนมงไปป๋าตีเปิดในหลังเขาโอ้โหผู้กองยกเข้ามาผู้กองเอา เอาเอาว่าไงเรียบร้อยไหมเอาโอ้โหป๋าตีงงนะครับ พรุ่งนี้มาไลฟ์หน่อยที่ประเวศมีค่ารถให้ห้าพันโอ้โห มีค่ารถให้ห้าพันด้วยเหรอครับโอ้โห ขอบคุณมากครับพรุ่งนี้มาไลฟ์หน่อยที่ประเวศมีค่ารถให้ห้าพัน ตัดศูนย์ออกไป ตัวหนึ่งผมก็ไปแล้วครับป๋าชัยยา ถ้าเตะช่วงบ่ายนะครับป๋าชายาถ้าเตะช่วงบ่ายเดี๋ยวผมไปไลฟ์ให้นะครับ หรือเตะกี่โมงผมไม่รู้นะครับ อันชายนะครับป๋าชายาพลังช้างนะครับมีเตะที่ประเวศนะครับพรุ่งนี้ค่ายสวนเบนก็มีแก้นะครับครั้งที่แล้วสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดไม่เกมฝนตกก่อนนะครับยกเลิก รู้สึกเขาจะแก้ใหม่นะครับ เอาเสิร์ฟมา เปิดหนึ่งเอายกเอา เอายกหล่นได้นะครับลูกสองนะครับ เอาอ๋อเตะช่วงบ่ายสองอะไรครับเดี๋ยวผมไปไลฟ์ให้นะครับ ตอบรับคำเชิญของป๋าชัยยานะครับไปไลฟ์สดให้ที่สนามประเวศนะครับ ถือว่าเป็นสร้างสีไปสร้างสีสันสนามสายชิงเงินรางวัลทางโซนลาดกระบังประเวศฝั่งนู้นนะครับอ่อนนุชฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปไลฟ์สดให้นะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิด เอายกเสียโดนมงเข้าไปโดนเกี่ยวเข้าป่าก็โดนแล้วครับโอ้โห ทักทายคุณสมัยอีกครั้งนะครับจากมาเลเซียนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแอดมินมาโดยตลอดมงมาโอ้โหป๋าตีมงออกทักทายสมาชิกทั้งสิบหกท่านนะครับ เป็นคู่นอกรายการนะครับจีบเหลี่ยมเตะหน้างานครับคู่นี้ชิงวันอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับเอาป๋าตีเปิดผู้กองยกเข้ามาป๋าตีมงมาข้างหลัง ป๋ายิงลมเปิดหัวยกขึ้นไปป๋าโดนมงยอดยิงลมเปิดหลังเท้า ป๋าตีเปิดหลังเท้าป๋าตีมงยอดเอาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เอาเปิดหนึ่ง เอายกป๋าโดนมงเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยดีนะครับมงแบบเนี้ย มาครับเจ้าเอฟดาวขนองก็มาครับ มีเดียวมีเดียวป่ะ มีไหม อ่ามีนะครับเจ้าเอฟดาวขนองวันนี้เดี่ยวกับ เจ้าชิดบางพีน้อยนะครับรอติดตามนะครับคืนนี้อยู่กันยาวๆนะครับสนามพุทธบูชาสามสิบเก้าไม่มีเคอร์ฟิวนะครับ ประมาณตีสามตีสี่แอดมินกลับบ้านนอนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อยู่กันยาวๆครับคืนนี้ มีหลายคู่ในรายการนะครับเจ้าเอฟแทงน้ำเอฟดาวขนอง ตอนนี้ไปซ้อมอยู่แถวดินแดงแถวราชวิถีนะครับ จะลงเดี่ยวเจอกับเจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรี ชิงเงินรางวัลอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท แต่คู่นี้นอกรายการจีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ สามพัน บาท เปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาป๋าตีมองมาเรียบร้อยโอ้โห เอาเสือมาเอาเปิดหัวเอายกมองไว้โอ้โหเสียดนมงไม่ข้ามใส่เสื้อเบอร์เก้าใส่เสื้อโรนัลดินโดด้วยนะครับโอ้โหโรนัลโด สี่ต่อหกป๋าตีเติมมา เอาเปิดหัว ป๋าลิงลมยกเข้าไปป๋าโดนมองไว้อะโดนแง่งโอ้โห หกต่อสี่นะครับ เปิดหนึ่ง
กำลัง
เอายกเข้ามายิงลูก เรียบร้อยนะครับ
ว่าเล่าแผนอีกไหน สามสองว่าเล่าแผนอีกไหน
เอานี่ไม่เอาไม่เอาเสื้อมาฝากอ่ะ
เสือมาแล้วอยู่ครับ เสื้อชุดไหนผมผมเห็นหลายชุดเอา
โอ้ย
ถามว่าถามว่าถ้าไม่เอาเสื้อมาฝากเขาต้องถามต้องถามว่า
ชุดชุดไหนก็ได้ขอให้เป็นข้อข้อวี่
ต้องระบุ
บอแมน
ต้องระบุว่าผมอยากได้เสื้อตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว แค่บ่าวเต้ยเอามาให้เสื้ออะไรก็ได้ขอเป็นคอวีนี่นะครับบ่าวเต้ยท่าบ่อนะครับอ่าดูหน้านะครับ ผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายบริษัท เอส ที Sportswear เจ้าของเพจบาง ราคาพยองนะครับหนองคาย เจ้าเชียร์เจ้า ทุยปากน้ำใส่เสื้อลงสนามที่ขอนแก่นขวาเงินรางวัลไปเมื่อคืนนะครับสองแสนบาท วันนี้บ่าวเต้ยท่าบ่อมาเยี่ยมเยียนสนามพุทธบูชาสามสิบเก้านะครับ เจ้าของผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายกีฬาสวยๆนะครับทักทายได้นะครับใน เฟซบุ๊ก คุณสุวิชัยนะครับ กัญญาศรี คุณก้องปิยพงษ์นาพรมสวัสดีครับผมคนอีสานครับคนอีสานอยู่ที่ไหน เราคนไทยนะครับรักกันไว้นะครับ ไม่เหยียดหยามกันนะครับ
ทางให้ดีนะอย่าไปให้ค่ากับคนคนนี้เพราะสิ่งที่เขาพูดมันบ่งบอกถึงสันดานนิสัยเขาเอง
เรามาดูตะกร้อมันๆดีกว่าครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าเรามาดูตะกร้อเพื่อความบันเทิง ใครต้องการเสื้อพิมพ์ลายนะครับ ของบ่าวเต้ยท่าบ่อนะครับ ที่เจ้าทุยกับเจ้าเชียร์ใส่เมื่อคืนนะครับ ที่นาคาพยองนะครับเป็น เพจใหม่ของบ่าวเต้ยท่าบ่อนะครับ ตะกร้อลีก ตอนนี้แอดมินก็พูดเรื่อยนะครับตอนนี้คู่ในรายการยังไม่มา อย่าโดนเสิร์ฟไปป๋าตีเปิดผู้กองยกป๋าตีโมงมาเรียบร้อย
บ้านจะเห็นบอกตอนจะหอยบ้านที่ปั๊มมันตรงนี้ผมครับใส่สะพานใส่สะพาน
เอาเสิร์ฟมาป๋าโดนเปิดเอายกมองไว้เอาโดนเกี่ยวเอาแล้วป๋าตีป๋าตีว่าไงแปรมาเดี๋ยวโดนเปิดหัว เอาเอาว่าไงมองไปอีกเรียบร้อยไหมเรียบร้อย โอ้โหลูกตะกร้อติดแล้วครับ
นะครับส่วนคู่นี้นะครับเป็นคู่พิเศษนะครับ
คุณก้องปิยพงษ์นาพรมโพนทองร้อยเอ็ด
หยอกเพื่อนนะครับจากนั้นก็เป็นขา
ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับ
นะครับคู่ในการพ่อเสนาของกินข้าวก่อนนะครับ นะครับกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับเป็น
ถ้าโพนทองก็ต้องอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
เดียวแพ้
แอดมินเป็นคนศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญบ้านเดียวกับป๋าแว่นซีอีโอนะครับ
จากนั้นจะเอฟ ก็คือแพ้ชนะกันที่สามทอนแต้มเดียวนะครับก็รู้สึกว่าเอฟไม่ยอมนะครับ นะครับเอฟบอกว่าไม่ยอมและสนามใหญ่ลูกเสิร์ฟเป็นต่อนะครับ
แอดมินคนศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญบ้านเดียวกับป๋าแว่นค่ายซีโอนะครับ ไอ้ ป๋าตีมงมาลิงลมเปิดลิงลมยกเอาป๋าดน ผู้กองยกเข้ามาป๋าตีมงมา อยู่ไหมอยู่ไหมเรียบร้อยดีโอ้โห ทักทายทั้งสิบสามท่านนะครับเราอยู่ที่สนามพุทธบูชานะครับเป็นเหลี่ยมนอกรายการนะครับ สี่ต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟมาอาโดนเปิด ไก่ลมยกเข้าไปเอายกล้นผู้กองเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาป๋าตีมงมาข้างหลัง เรียบร้อย เอา คุณก้องปิยพงษ์นาพรมอยู่สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกแอดมินอยู่สุขสวัสดิ์ซอยยี่สิบหกนะครับซอยนี้ทะลุกับสนามตะกร้อพุทธบูชาสามสิบเก้านะครับ อยู่แถวเอ้า ลงด้วยนะครับแอดมินอยู่แถวสุขสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ยี่สิบหก อยู่แถวแฟลตทหารเรือนะครับคอนโดประชานันท์นะครับอยู่ใกล้ๆแค่กันแค่นี้เองนะครับ คู่เอกใครครับ คู่เอกอาจจะเป็นเจ้าเอฟดาวคะนองนะครับเดี่ยวกับเจ้าชิด บางพีน้อยนะครับ แล้วมีหลายคู่นะครับที่ยังไม่เห็นลงรายการขึ้นบอร์ดนะครับ มีตะกร้อเดียวนะครับชิดบางพีน้อยมาเยือนสนามพุทธบูชาสามเก้าเจอกับเจ้าเอฟดาวคะนองนะครับ หรือเอฟแทงน้ำนะครับในเดี่ยว แล้วก็เดี่ยวเสือแปรข้ามฟรีมองมาเรียบร้อย เอาเปิดเอาเปิด เอายกเอาป๋าโดนมงไปผู้กองเปิด เอายกป๋าตีมงมาเรียบร้อยโอ้โห เอาแล้วตอนนี้ป๋าตีค่ายบักหวานไล่มาเลยนะครับ เจ็ดต่อเจ็ดนะครับแต้มเท่ากันแล้วตอนตอนนี้ เอาเซิร์ฟมาเปิดหนึ่งยกเข้าไปป๋าโดนมงเข้าไปเอาโดนเกี่ยวป๋าตีเอาผู้กองยกเข้ามาป๋าตียอดเอาโดน เอาล้นผู้กองเปิดหนึ่งยกเข้ามาเอายกล้นอีกเอาป๋าโดนว่าไงป๋าโดนมงไปเรียบร้อยโอ้โห ถือว่ายังล่ะเจ้าถือว่ายังกันน่ะ เนี่ยมันเสียดิ
ฮะ
เนี่ยมันเสียดิ
ตะกร้อ ลืมข้าว
ฮะหาพี่เอาสายสมอทอยของไปเอาสายขาดไว้กัน ทักทายสมาชิกทั้งสิบหกท่านนะครับเราเป็นคู่นอกรายการจีบเหลี่ยมเตะหน้างานนะครับ นะครับเจ้าเทพโยนะครับไปนั่ง นั่งหน้าดำข้ามเครียดนะครับเสียตังค์ตั้งสองร้อย
ก็มันมั่ว มันแค่กล้ามหัวกับไอ้ฟาง ก็ไม่รู้เวทตัวเอง
ดีวะขากล่อง
สุดยอดเลย ทำนี่แล้วพอดีแล้ว บ่ใหญ่บ่หน่อยพอดีพอดีแข็งแรงพร้อมปะผมว่าแข็งแรง
ทักทายทั้งสิบห้าท่านนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาผู้สร้างนะครับ ผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างย่านประชาอุทิศทุ่งคุเอาป๋าโดนป๋าโดนโมงไปป๋าตีเปิดหัว ผู้กองยกป๋าตีปักเขาให้เรียบร้อยเอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ป๋าตีแต้มตามมานะครับสี่ต่อเจ็ดแต่ตอนนี้ป๋าตีขึ้นนำไปแล้วครับแปดต่อเจ็ด โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อกลมๆสิบสองรูแต้มล็อกนะครับ เอาแล้วครับแต่ตอนนี้ เก้าต่อเจ็ดแล้วครับป๋าตีแต้มนำอยู่นะครับ เติมมาเอาป๋าโดนเปิดเอาลิงลมยกป๋าโดนแปรไป เอาแล้วครับเอาผู้กองยกป๋าตีมงมาข้างหลังเรียบร้อยเอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อกลมๆสิบสองรู ความสนุกความบันเทิงอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามแอดมินนำความสนุกสู่ผู้ชมผู้ชมและสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง ยก เกียร์โดนมงไว้โดนเกี่ยวเอาแล้วผู้กองยกเข้ามาเอาผาตีบวงวางหลังเอาเอาเอาลิงลมลิงลมเอาเอาเอาแปรกลับไปผู้กองเปิดหนึ่งเอาผู้กองยกเข้ามาผาตีปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ไอ้ไอ้นั้นเราอย่าไปอย่าไปให้ความสำคัญครับกับไอ้คนพูดแบบนั้นนะครับ เรามาดูตะกร้อดีกว่าครับ ดูตะกร้อมันๆดีกว่าครับ เจ็ดต่อเจ็ดเกมไม่เกม เปิด เอายกเอาเอาเสียดวนว่าไงมองไปโอ้โหยังไม่เกมนะครับโอ้โห เอาเสือไปปาตีเปิดเอาวิ่ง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 เอายกยกยกเอายังอยู่โอ้โหเกือบมานะครับ แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเอาเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาปาตีปักเขาให้เอาเอาเอามองไปเอาขาอ่อนโอ้โหผู้กองขาอ่อนนะครับตอนนี้ อันนั้นเข้าใจครับเข้าใจครับเราเก็บไว้อยู่เบื้องหลังนะครับเรามาดูตะกร้อมันๆดีกว่านะครับ ไม่เป็นไรครับ เราพูดคุยกันได้ครับ เรารักกีฬาตะกร้อเรามาดูกีฬาตะกร้อดีกว่าครับสนุกเฮฮาปาร์ตี้ อาจจะพูดกระทบกระทั่งกันมั่งก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาครับจบแล้วก็คือจบในสนามนะครับของเราเป็นเกมกีฬาเพื่อความบันเทิง เอาเสือไปปาตีเปิดหัว ปาบุกองยกขึ้นมาปาตีปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
คู่ต่อสู้ไม่มาไม่บวมอะไร
เกมไม่เกมนะครับ
เอฟ เอฟบักชิดมามาเวฟ
เจอมาเอาเปิดหนึ่งเอายกเสียโดนว่าไงมงไว้เอาแล้วจบเกมนะครับ เสียโดนมงไม่ถูกลูกเอาแล้วครับเสียโดนขอแก้เลยนะครับบอกโอ้โหแก้เลยแก้เลยว่างั้นนะครับ ปาตีค่ายบักหวานเอาชนะไปด้วยสกอร์ สิบสองต่อเก้านะครับ เหนือความคาดหมายนะครับ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามครับตังคุณก้องปิยพงศ์อยู่ สุขสวัสดิ์ซอยเจ็ดสิบหกครับว่างๆก็แวะเยียนสนามพุทธบูชาสามสิบเก้าได้นะครับวันเสาร์นะครับ ทุกค่ำคืนวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้านะครับจัดโดยเทพโยกับอาจารย์กุดพุทธบูชาและโปรโมเตอร์ฟูลออริจินอลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ